คลิปสุดท้ายนะคะ ทำสังฆทานคลิปสุดท้ายนะคะคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คลิปสุดท้ายแล้วนะคะ เชิญวันนี้นะคะ วัดที่9นะคะวัดสว่างชาติบำรุงนะคะนู่น นี่คลิปที่9แล้วนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเที่ยวเลยนะคะนี่วัดที่9นะคะ วัดสว่างชาติบำรุงนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ นี่นะคะวัดที่9แล้วนะคะ วัดที่9แล้วนะคะ สวยไหมคะสวยมากเลยนะคะ วัดที่9แล้วนะคะมาทำบุญนะคะคลิปสุดท้ายแล้วนะคะคลิปนี้เป็นวัดที่9แล้วนะคะในการทำบุญนะคะ ถวายสังฆทานเนี่ยค่ะ เชิญเลยค่ะ คลิปที่9แล้วนะคะ ในการทำบุญในวันนี้นะคะ ตามวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยนะคะที่เรามาร่วมทำบุญกันนะคะ9วัดนะคะตอนนี้ก็เป็นวัดสุดท้ายแล้วนะคะวัดที่9นะคะในการมาทำบุญครั้งนี้นะคะวัดสุดท้ายแล้วนะคะวัดที่9เชิญเลยค่ะเชิญมาเลยค่ะ ค่ะ นะคะ สวยงามไหมคะ วัดที่9นะคะ
แต่สีเหมือนกันเลยเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้เลย
ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะพอเข้ามาในนี้แล้วนะคะ สวยนะคะ
แมวด้วย คล้ายๆ
เหมือนตัวนู้น
คล้ายเลย
เออคล้ายๆกันเนาะ
เลยอ่ะ
วัดที่9แล้วนะคะ
คนละ
พอ
การทำบุญครั้งนี้สวยงามมากเลยนะคะ
วัดกันแต่สีเดียวกันเลยเหมือนกันเลย
โยมมา
ตอนนี้เราจะกรวดน้ำนะคะ
แม่ลูกอ่อนมั้งเนี่ย
ทำหมันโยม
จ้า
ทำมันแล้ว
เหมือนกับวัดนู่นเลยแต่
แมวก็น่ารักค่ะ
เหนื่อยเปล่าเสียงมันเหนื่อย หอบเปล่า
จบแล้วจบแล้วคลิปที่9แล้ว9วัดสุดท้าย
เก้าวัดแล้ว
9วัดแล้ว
ได้ไปวัดลังหมันไหมโยม
ไปมาแล้วค่ะ นี่วัดสว่างชาตินะคะวัดสุดท้ายละ สวยไหมคะ
สวย
สวยนะ ขออนุญาตนะคะ
สีเหมือนกันเลยอ่ะเนี่ย
ดูแมวน่ารักมาก
สีเหมือนกันเลย
อืม
เหมือนกันเปรียบเลยอ่ะพันเดียวกันเลย
จะถวายสังฆทานนะคะ
อย่าเพิ่ง
พร้อมกันนะ
ค่ะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยมว่าตามพระนะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทารานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทารานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
ทุกขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
สังฆทาน
สังฆทาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอถวายบุญนี้
ขอถวายบุญนี้
ให้กับองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ให้แก่องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระประจำวันเกิดของข้าพเจ้า
และพระประจำวันเกิดของข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอแผ่บุญกุศลนี้
ขอแผ่บุญกุศลนี้
ให้กับบิดามารดา
ให้กับบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ที่รักษาตัวข้าพเจ้า
ที่รักษาตัวข้าพเจ้า
และรักษาครอบครัวของข้าพเจ้า
และรักษาครอบครัวของข้าพเจ้า
พร้อมทั้งพระภูมิเจ้าที่
พร้อมทั้งพระภูมิเจ้าที่
และแม่พระธรณี
และแม่พระธรณี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้อาศัยอยู่
ได้อาศัยอยู่
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงได้รับ
จงได้รับ
กุศลผลบุญ
กุศลผลบุญ
ในวันนี้
ในวันนี้
หากข้าพเจ้ามีความทุกข์
หากข้าพเจ้ามีความทุกข์
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์
ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์
หากข้าพเจ้ามีความสุขอยู่แล้ว
หากข้าพเจ้ามีความสุขอยู่แล้ว
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ข้ามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขออุทิศผลบุญนี้
ขออุทิศผลบุญนี้
ให้กับเจ้ากรรมและนายเวร
ให้กับเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกินท่านไว้
ที่เคยล่วงเกินท่านไว้
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
ท่านจะอยู่ณที่ใด
ท่านจะอยู่ณที่ใด
ชาติใด
ชาติใด
ภพใด
ภพใด
ภูมิใด
ภูมิใด
ขอจงมารับ
ขอจงมารับ
กุศลผลบุญ
กุศลผลบุญ
ในวันนี้
ในวันนี้
และโปรดอโห สิกรรม
และโปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
และอนุโมทนาผลบุญนี้
และอนุโมทนาผลบุญนี้
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเท
ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ
ิญ สาธุ
สาธุ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ให้กับตัวเองบ้างนะโยมนะ ให้แต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
ส่วนกุศลในพระเจ้า พระการส่งที่จำเริญส่วนกุศลที่อุทิศส่วนกุศลในิวันนี้ด้วยเถิด
อิทธิตังปัตถิตังตุมห
สิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการเถิด
ังคิปปเมวัสมิชัตตุ สัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปันนรโสยถา มณิโชติรโส ยถา สัพพิติโย วิวานทานตุสัพพโลโควินะสตุมาเตยภวัตวันตลาโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิ สานิมจางวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถี พระวันตุเต อาตมาขออำนาจพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
ดลบันดาลขอโยมทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุ สาธุ สาธุ
นึกปรารถนาสิ่งใดๆขอให้ได้สมความปรารถนา
สาธุ สาธ
และอย่าได้พบกับคำว่าไม่มีไม่ดีไม่ได้ไม่สบายนะสา
ุ สาธ
ธุ
ุ สาธุ คลิปที่9จบแล้วนะคะ คลิปสุดท้ายในการทำบุญ9วัดครั้งนี้นะคะ ที่วัดสว่างชาตินะคะวัดโมสา
วัดสว่างชาติประชาบำรุง
วัดสว่างชาติประชาบำรุงนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้โปรดติดตามชุติมาพรผายพรหมเพิกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ
ขาก็ไม่ค่อยดี